นะครับก็จะมาทำจั่นต่อนะครับ ก็จะตัดไม้นี้ออกก่อน เลื่อยไม่อยู่นะครับเลื่อยพี่ชายเอาไป ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ จะขาดแล้วครับเหลือนิดเดียว โอเค โอเคครับก็ โอ้ยลมเย็นสบายมากนะครับ ลมแรงมาก ก็เสร็จไปเกือบ เต็มร้อยแล้วนะครับก็ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับก็ทำเสาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ทำ ปิดท้ายครับ ปิดท้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้ อะไรมากนะครับ ลองดูอีกครั้งครับนี่ครับ มาเข้ามากันอีกครั้งนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ ก็ติดแล้วนะครับโอเค ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ นี่ก็ จะปิดกล่องนะครับ โอ้ย เดี๋ยวก็จะปิดกล่องนะครับฝาหลังนะครับปิดเลย โอเคเดี๋ยวมาปิดเลยดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายนะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับต้องเอาเชือกที่ยาวๆนี้ออกครับ ขั้นตอนการทำจั่นนะครับคือสุดท้ายจริงๆก็คือว่าลง ดักปลานะครับนี่เป็นขั้นตอน รองสุดท้ายที่สามนะครับ ฟังแล้วดูงงๆใช่ไหมครับ งงก็มาตัดต่อครับ สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้ก็จะ มาทำจั่นนะครับจั่นดักปลานะครับ อันที่สองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงดักปลาอีกนะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ปลา ช่อนเล็กตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ปลาช่อน ขนาด นี้ครับ ก็ ไม่ต้องได้ไปซื้อปลาช่อนกินนะครับหากินตาม ห้วยใกล้ๆบ้านนะครับ แบบ คลิปที่ผมอยากทำนะครับแบบวิถีบ้านๆนะครับ คือว่า ทำกิน เที่ยว อยู่แบบวิถีบ้านๆนะครับ คือว่าอยู่ตามชนบทเนี่ยครับแล้วก็จะไปไปเที่ยวที่โน่นที่นี่นะครับแล้วก็จะไป ทำคลิปใน งาน เทศกาลต่างๆนะครับแล้วก็ วนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วครับไม่ อะไรมากนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว เรา มาทำ จั่นดักปลาอันที่สอง กันดีกว่านะครับ มาทำกันเลยนะครับผมนี่ก็จะ เลื่อยเพื่อที่จะทำ เป็นโครงสร้างของมันนะครับโครงสร้างของจั่นนะครับ ครับก็จะเลื่อยนะครับนี่ก็จะหาไม้นะครับมาตีประกบให้มัน ชิดกันนะครับก็ ใช้ไม้ที่ว่า เท่าที่หาได้นะครับไม้จาก เหลือจากการ ทำโน่นทำนี่นะครับผมก็เอามาทำ จั่นนะครับ แล้วก็ใช้ไม้นะครับตีให้ ไม้แผ่นนี้นะครับสนิทกันนะครับเอาเศษเศษไม้นะครับมาตี ก็ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับ นะครับก็ทำเศษไม้ให้เป็นไม้ที่ใช้ได้แล้วนะครับก็จะ เริ่มทำการตัดเพื่อจะทำจั่นนะครับจั่นดักปลานะครับ นะครับก็จะมาทำจั่นต่อนะครับ ก็จะตัดไม้นี้ออกก่อน เลื่อยไม่อยู่นะครับเลื่อยพี่ชายเอาไป ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ จะขาดแล้วครับเหลือนิดเดียว โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งนะครับ หนึ่งข้างแล้วนะครับ หมดแล้ว โอเคก็เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเอาไม้อันไหนดี จะเอานี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย โอเคครับก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจั่นของผมนะครับ ก็จะได้ลงอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เหลือฝาหน้าฝาหลัง นะครับแล้วก็ ต่อขึ้นมาตรงนี้เอาทางนี้สิต่อขึ้นมานะครับต่อขึ้นมาแล้วก็ใส่เหล็ก ก็ ทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ โอเค ฝาเสือใส่หมดแล้วครับทั้งสองด้าน ครับ นี่ครับสองด้านใส่หมดแล้วไม้แข็งนะครับตะปูตอกไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ นี่ครับ โอเค โอเคครับก็ โอ้ยลมเย็นสบายมากนะครับ ลมแรงมาก ก็เสร็จไปเกือบ เต็มร้อยแล้วนะครับก็ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับก็ทำเสาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ทำอ่านี่ อะไรเขา อ่าอะไรนะ ทำลวดขดลวดนะครับแล้วก็ ทำไม้ทำนั่นอะไร ทำฝาปิดตรงนี้นะครับ ก็ จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โอเคเหลืออีก ไม่เยอะนะครับ นี่ผมดัดแปลงแล้วนะครับไม่ ทำเหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่า มันทำยังไงก็ได้ครับให้มันเป็นจั่น ไม่ต้องไปเลียนแบบเขาก็ได้ ลองครับไม่ได้ก็ต้องได้ครับเอาเศษๆเอา ที่ก็จะทำการเลื่อยฝานะครับฝาที่จะ ทำให้จั่น ทำงาน นะครับ โอเคอันนี้ก็ได้ครับถ้าไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากัน ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่า ดูกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหลือตะปูหรือว่า ทำอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ตัดนี้ออกอีกนิดนึงนะครับ ตัดประมาณนี้แหละ ก็จะเอาไม้มาใส่ตรงนี้อีกนะครับ ก็ตอกตะปูอีก ตัว ก็ เสร็จแล้วนะครับ ข้างหน้า ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก แถวนี้จะหลวมหน่อย เดี๋ยวต้องตี มันเข้ามาชิดอีกนิดนึงครับ โอเคครับก็ทำระบบกลไก ข้างในไว้เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็ น่าจะ เสร็จหรือว่าจะน่าจะได้ลงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำเสานะครับทำเสาแล้วก็ทำตัวของตรงนี้ นะครับ ทำตัวของตรงนี้ แล้วก็ ปิดท้ายครับ ปิดท้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ผ่าตรงนี้นะครับผ่าให้มันเป็นร่อง ร่องตรงกลาง ผ่าให้เป็นร่องตรงกลางตรงนี้นะครับผ่าตรงนี้ ผ่าแล้วก็เจาะให้เป็นร่องตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็จะได้ลงดักปลาอีกที่หนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยว ตะปูน่าจะไม่พอนะครับเดี๋ยวไปซื้อตะปูอีกสัก สิบยี่สิบบาทนะครับ ก็เสร็จแล้ว ทำแบบไม่ต้องวัดอะไรนะครับก็ จับใส่จับใส่จับใส่เลยนะครับ เอาเอาที่ว่ามันเป็น จันได้ก็พอครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับผม โอเคนี่ครับ อีกนิดเดียวนะครับพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เสร็จแล้วก็อาจจะ ลงเลยนะครับเพราะว่า ถ้าจะรออยู่เดี๋ยวน้ำแห้งก่อนนะครับนี่วันนี้ก็แห้งลงอีกแล้วครับนี่ แห้งหรือขึ้นก็ไม่รู้นะครับแต่เห็นแหน อ่า อะไรอะแหติด ตะลิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป ดูปลาก่อนนะครับแล้วก็ว่าจะไปซื้อตะปูสักยี่สิบบาทนะครับ ก็ ไม่เอาอะไรมากนะครับ เอาแค่ว่า พอใส่ดักปลาได้นะครับไม่ต้องไปพิถีพิถัน วัดนู่นวัดนี่นะครับแค่นี้ก็ได้กินแล้วครับ เพราะว่าอันก่อนก็ ล่อไปสี่แต้มแล้วครับ <laughs> ก็ รอแต้มที่ห้าอยู่ครับจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราพยายาม จัดกันต่อนะครับ ก็นี่ก็จะประมาณกี่โมงแล้วไม่รู้ครับเดี๋ยวดูกัน ประมาณจะสี่โมงแล้ว โอเคครับก็ พรุ่งนี้น่าจะได้ลงเลยนะครับ จันดักปลานะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ ครับ ก็หาเศษเศษไม้นะครับมาทำ ก็ไม่ได้ อะไรมากนะครับโอเคครับจันอันที่สองก็ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ดูกลไกของจันนะครับนี่ครับ แม่ปลาเข้ามาก็ นี่ <laughs> โอเคสำเร็จนะครับไปหนึ่งอัน ไปอีกหนึ่งอันนะครับ ครับ ลองให้ดูอีกครั้งครับ ลองให้ดูอีกครั้งครับนี่ครับ ปลาเข้ามา กันอีกครั้งนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ ก็ติดแล้วนะครับโอเค ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ จะปิดกล่องนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะปิดกล่องนะครับฝาหลังนะครับปิดเลย โอเคเดี๋ยวมาปิดเลยดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายนะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับต้องเอาเชือกที่ยาวๆนี้ออกครับ ขั้นตอนการทำจั่นนะครับคือสุดท้ายจริงๆก็คือว่าลง ดักปลานะครับนี่เป็นขั้นตอน รองสุดท้ายที่สามนะครับ ฟังแล้วดูงงๆใช่ไหมครับ งงก็มาตัดต่อครับ ตัดตัดตัดครับตัดตัดตัดอีกนิดเดียวครับ เป็นงานที่ไม่ต้องพึ่งตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรไม่เอานะครับ จับใส่จับใส่เลย เพราะว่าอยู่ในป่าเราไม่ได้ทันเอาตลับเมตรวัดแน่นะครับถ้าเราไปอยู่ในป่านะครับ ปิดท้ายแล้ว เพื่อความชัวร์ครับ วัดวัดอืม อืม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ากลไกของจันมันจะอยู่ยังไงนะครับ นี่คือยังไม่เรียบร้อยนะครับนี่จะอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ นี่ นี่ครับก็มาดูกลไกกันนะครับ ก็จะมีฝานะครับฝาคืออันนี้ นี่ก็จะเป็นไม้อ่า อะไร ที่ทำให้มันอยู่นะครับ <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่ก็เป็นไม้คานนะครับคานแล้วก็จะมี เสาตั้งขึ้นมาสองเสานะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับอันนี้จะเป็นไม้ที่ขัดกับตัวนี้ไว้นะครับ นี่ นี่ครับดู นี่ครับ ก็ถ้าเวลาปลามาติดมาเข้าจั่นนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับเนี่ย เชือก เชือกพวกนี้นะครับจะมีสามเส้นนะครับผมใส่สามเส้นจะใส่สองเส้นก็ได้เส้นเดียวก็ได้นะครับแต่สามเส้นเพื่อความชัวร์นะครับ นี่ครับ ก็ จะไป จะมาโดน เชือก แค่นิดเดียวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวไปไว้ ที่ลงนะครับก็พรุ่งนี้ก็จะจัดจัดการลงเลย วันนี้ก็คิดว่าจะ ไปเขื่อนนะครับไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องอาบน้ำก่อนนะครับ ถ้าไม่ทัน ก็คงจะไม่ไปนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนเพื่อนใหม่นะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ ก็ เป็นแรงใจ เป็นกำลังใจ เป็นทุกอย่างให้คนทำคลิป ช่องเล็กๆอย่างนี้ ไปนานๆนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง คลิปงี่เง่าบ้าง เออคลิป อันนั้นแหละครับคลิปต่างๆนะครับผมจะทำมา ให้ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะดูมากดูน้อยหรือว่า ไม่ดู ก็จะทำนะครับ โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่